สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดู ร้าน เขาเรียกอะไร เป็น pub and restaurant ก็ว่าได้ เปิดใหม่ ใจกลางเมืองเชียงรายเลยครับ ชื่อร้านเลเวล นี่ดูหน้าตาร้าน เดี๋ยวให้ดูก่อนวันที่ 21 เดือน 11 ปี 63 นะครับ The Moose จะมา อย่างเฟี้ยว สถานที่ตั้งนี่เดี๋ยวจะบอกให้ รถคุณ มาจากเส้น <coughs> เส้นพหลโยธินอ่ะ เส้นนี้ไปพวก สะพานใหม่หรือว่าเส้นนี้ไปเซ็นทรัลมันจะเป็นถนนเส้นหลัก เข้ามาเสร็จแล้วทีนี้ถ้าสมมติคุณรู้จักโซนหน้าตะวันแดงนะ ก็เข้าตรงมาเลยเนี่ยจะเห็นรถผ่านไปผ่านมา ก็ร้านจะอยู่ข้างๆของร้าน อันนี้ชื่อร้านแล้วแต่ เฮาบาร์แล้วก็มีร้าน มักม่วน มีร้านฮาน่า KTV คาราโอเกะ นี่ข้างหน้าก็จะเป็นตะวันแดง ร้านเราจะอยู่ระหว่าง อันนี้เป็นอันซีน แล้วก็ แล้วแต่นี่ร้านนี่ ปั๊บ ร้านดูดีมาก นี่มีโซฟาให้นั่งหน้าร้านด้วย ดูดี แป๊บหนึ่งเดี๋ยวพาไปดูด้านใน แป๊บนะ นี่พี่ๆนักร้องเขาเตรียมตัวจะขึ้นแล้ว ที่นี่เดี๋ยวทาง เราจะมีคอนเสิร์ต เดือนละครั้งเลย มาเดี๋ยวพาไปดูด้านใน นี่พี่กาดกำลังทำงานอยู่ ปั๊บปั๊บ สวัสดีครับ นี่ 20 ปี 20 ปี ยังไม่ถึง 20 ห้ามเข้านะจ๊ะ เข้าไปด้านใน วาร์ป โห นี่มีจออย่างใหญ่ ขึ้นจอมาเลย และที่นี่อยากบอกเลย เบียร์ถูกมาก โต๊ะอย่างสวย นี่มีบอลคอนนี่ด้วย โซนระเบียง ปั๊บปั๊บปั๊บ สวยอะ ด้านบนนี้จะมีจอ ปั๊บปั๊บปั๊บ นี่ด้านบน จะเป็นโซน มีโซน A โซน B แล้วก็โซน V โซน V ด้านบนนี้จะมี พูลให้เล่นด้วย มีพูลให้เล่น แล้วก็มีอะไรที่เหมือนเป็นบิดไปบิดมา แล้วก็เป็น เหมือนมีคนเตะลูกบอลอ่ะ นี่ นี่คือ DJ บูธนะครับผม ก็จะมีสลับนักร้องกับ DJ โอ้ย จนถึงเที่ยงคืนครึ่งเกือบตีหนึ่งนู่นน่ะ ร้านของเราก็จะปิด ก็เหมือนโซนทั่วไปที่ปิดร้านนี้ นี่จะเป็นในรูปแบบของบาร์ มีพี่เต๋า บาร์เทนเดอร์ที่หนึ่ง ที่นี่ขายเบียร์ก็จะมีเป็นไฮเนเก้น ไทเกอร์นะครับ โปรดีมาก ไม่ใช่โปร คือราคาถูกมาก เดี๋ยวผมจะมาอธิบายเมนูให้ฟัง <coughs> ร้านก็จะมีเหล้าหลักๆมีบาร์ดู เจกงเจเกอร์ ปั๊มน้ำมัน สวยงาม เดี๋ยวผมจะไล่เลี้ยงเหล้า ตัวแรกจะเป็น คัมพารี่ เป็นเหล้า ตระกูล aperitif เป็นดื่มก่อนอาหารอะไรประมาณเนี้ยเขาใช้สำหรับทำพวกเนโกนี่อะไรก็ได้ นี่ก็จะมี sweet vermouth dry vermouth แล้วก็จะมีเป็นบลันดีของไทยเราจะเป็นรีเจนซี่นะครับ มีคอนยักด้วยเฮนเนซี่วีเอสแล้วมีเจเมอร์สัน จอห์นนี่วอลเกอร์ก็มีชีวัตก็มีแจ็คก็มีจิมบิมก็มี เจล่าเตกิล่ามีทั้ง gold แล้วก็ silver ด้วย มีเยเกอร์ไมสเตอร์ด้วยซัมบูก้า มีรอยัลครีมที่คล้ายๆกับพวก เบลิสแล้วมีคารัว มาริบูแล้วมี liqueur ไม่เยอะ มีเหล้าจินเหล้าวอดก้าเตกิล่ามีหมดเลย จ้า เดี๋ยวผมให้ดูเมนู <coughs> มองไม่ค่อยเห็นเลย อ๋อ นี่จะเป็นในส่วนของ น่าจะเป็นคลาสสิกค็อกเทล แรกก็จะเป็น Cosmopolitan Mojito Blue Hawaii อะไรพวกนี้ White Russian Margarita Long Island Iced Tea Mai Tai Whiskey Sour Melon Sour แล้วก็ Sex on the Beach แล้วแต่ใครชอบเลย นี่เป็นคลาสสิกก็จะเป็นแบบร้านทั่วที่ร้านทั่วไปมีนะ ราคาไม่แพง160เอง อ๋อ นี่อะไร อ๋อ นี่เป็นค็อกเทลสมูทตี้เป็นเหมือนสไตล์เหมือนเป็นเหล้าปั่นอะไม่มีชินชาเสน่หา Level Up แล้วแต่เลย มันจะมีเมลอนบลูเบอร์รี่สตรอเบอรี่แล้วก็ในด้านบนจะ top ด้วยไอตัว Smirnoff ด้วยนะ Smirnoff อะเอาเสียบเข้าไป เหมือนเหล้าปั่นเลย นี่จะเป็น signature ของทางร้านจะมี อะไรเนี่ย มรกต มรกต The Emerald นะครับผมเลเวลต้มยำแล้วก็ passion fruit mojito Emerald นี่มีอะไรวะ อ๋อ มีจิน มีเมลอน liqueur coconut liqueur pineapple juice fresh lime juice เลเวลต้มยำก็จะมีวอดก้า น้ำเชื่อมน้ำมะนาว kaffir lime ใบมะกรูด lemongrass ก็ตะไคร้ passion fruit mojito ก็ปกติครับเราเพิ่ม passion fruit เข้ามา อ๋อ เป็นช็อตก็มีนี่ มี B52 Rainbow Flaming Lamborghini ที่เป็นเหล้าจุดไฟเนาะ อ๋อกามิกาเซ่กามิกาเซ่นี่ก็เป็นช็อตนะ ต้องมีเยกบอมด้วย โอ้เฟี้ยว เดี๋ยวพาไปดูโซนบน ปั๊บนี่เดินมาเดินมามันจะมีป๊อปคอร์นด้วยเดี๋ยวเดินขึ้นมาโซนด้านบน ปั๊บปั๊บปั๊บนี่คนเดินขึ้นมาเสร็จเจอบันไดก็จะแบ่งเป็นโซน V โซน V นี่ก็นั่งได้ นี่ โอ้โห นี่ด้านใน นี่เป็นพื้นที่สำหรับให้ลูกค้าเล่นได้นะครับ นี่ผมชอบคำนี้ผมชอบคำนี้The worst mistake is to not make any คือเหมือนว่าสิ่งที่ผิดพลาดที่สุดคือการไม่ลงมือทำที่อะไรเลย ปั๊บมา ปั๊บนี่มาโซนบนแล้วขึ้น ปุ๊บ โอ้โซนด้านบนเฟี้ยวอ่ะด้านบนนี่เฟี้ยวเนี่ยเวลาดู เฮ้ยดูดิ เฟี้ยวอ่ะ ไหนๆลองไปนั่งดูระหว่างกลางของเวทีดูดิ โอ้โหถ้าคุณนั่งตรงนี้นะ คุณเห็นตั้งแต่หน้าประตูอะ ดูคุณจะเห็นบาร์ด้วยโอ้โห วิวดีมากเลยครับด้านบน เฟี้ยว อันนี้ที่ยังไม่เห็นมีลูกค้าเพราะว่าเป็นช่วงเวลาประมาณ อ๋อ สองทุ่มครึ่ง โดยประมาณ โอ้มีแผนกควบคุมเสียงโอ้ยเฟี้ยว มาเดี๋ยวพามาดูโซนที่ นี่เขาแบ่งเป็นบาร์น้ำด้วยแล้วก็บ้านบนเป็นบาร์ค็อกเทล นี่เป็นห้องน้ำ มีเจ้าด้วย โซนนี้นี่มีความเป็น art อยู่ ว้าว ความเป็น art อยู่ อุ้ยห้องน้ำผู้ชายห้องน้ำผู้หญิง นี่ กัปตันอเมริกาไอรอนแมนอะไรพวกเนี้ย โอ้ยโคตรชอบเลยโจ๊กเกอร์ แป๊บ เฟี้ยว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  มาลองได้นะครับที่นี่มีครบทุกอย่างเลย โอ้เฟี้ยว โอ้เรื่องว่ะ มาได้นะครับ โซนบาร์โซนบาร์ ไม่ชอบโซนบาร์วะ ขอบคุณครับ ไว้เจอกันครับเลเวลเชียงราย